สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลมาพูดถึงสิ่งที่เปิ้ลเตรียมซื้อมานะคะสำหรับเตรียมคลอดน้องอั่งเปานะคะ ตอนนี้ได้เป็น สามสิบสี่ สัปดาห์แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่เสื้อผ้าก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกของเด็กอ่อนนะคะ เปิ้ลก็จะเลือกซื้อเป็นชุดผูกหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวเล็กนี่สำหรับสำหรับเป็นแรกเกิดเลยนะคะ ก็จะซื้อแขนยาวมาสามตัวด้วยกันค่ะ เป็นไซส์เดียวกันหมดเลยนะคะ ที่เน้นผูกหน้าเพราะว่าผูกหลังอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลาลูกนอนอะลูกจะทับได้นะคะ ก็เลยเลือกเป็นผูกหน้าทั้งหมดเลยนะคะ แขนยาวสามตัวค่ะ แล้วก็เป็นชุดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าแรกเกิดน่าจะใส่ได้ค่ะ เป็นชุดพร้อมกางเกงค่ะ สองชุดนะคะ เป็นเสื้อพร้อมกางเกงค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวเล็กๆน่ารัก เพราะว่ากางเกงอะเปิ้ลเลือกซื้อแค่สองตัวเองนะคะสำหรับแรกเกิด เพราะว่าคิดว่าลูกคงใส่เป็นแพมเพิร์สซะมากกว่าค่ะ แล้วก็เป็นผ้าอ้อมนะคะ ก็เลยเลือกมาแค่ชุดที่เป็นกางเกงแค่สองชุดนะคะ เนื้อผ้าก็นุ่มนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้ออีกนะคะ เสื้ออีกสามตัวค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าออกจากแบบแข็งหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดซักไปอ่ะ เปิ้ลคิดว่ามันน่าจะนุ่มกว่านี้นะคะ ตัวหนึ่งไม่กี่บาทค่ะ ตัวหนึ่งยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบค่ะ พวกทั้งหมดของเด็กอ่อนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ เป็นผูกหน้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นทั้งหมด แปดตัวนะคะ เป็นชุดเด็กอ่อนแปดตัวค่ะ แล้วก็กางเกงอีกสองตัวนะคะ ทั้งหมด ต่อไปจะเป็นเสื้อผ้าที่โตขึ้นมาหน่อยอะค่ะ เปิ้ลก็ซื้อไว้ เปิ้ลไม่รู้ว่าไซส์ลูกจะเท่าไหร่นะคะ ก็ซื้อเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นชุดแบบยาวเลยนะคะ แล้วก็มีแป๊บตรงตรงเป้านะคะ เพื่อสะดวกในการเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาค่ะ อันนี้เลือกมาแค่หนึ่งตัวเพราะเรายังไม่รู้ไซส์ลูกค่ะ นี่ก็อาจจะใส่ได้ประมาณสักเดือนหรือสอง สองเดือนนะคะ น่าจะใส่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้สีเหลืองอีกตัวหนึ่งนะคะ น่าจะโตขึ้นมาหน่อยเดือนสองเดือนใส่ได้นะคะ แรกเกิดน่าจะยังใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันใหญ่ <laughs> นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งพร้อมกับกางเกงนะคะ กางเกงก็ไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ อันนี้ก็เลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ก็จบแล้วค่ะกับเสื้อผ้าที่เพื่อนเลือกให้ลูกนะคะ ซึ่งไม่เน้นเยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ไซส์ลูกนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดว่าเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็เลยเลือกซื้อแค่นิดหน่อยก็พอค่ะ ต่อไปเป็นชุดหมวกนะคะ หมวกถุงมือถุงเท้านะคะ เพื่อนก็เลือกมาแค่สองชุดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ้าห่อตัวนะคะ ผ้าห่อตัวจะเลือกเป็นแบบนี้ แบบนี้น่าจะเป็นผ้าใยไผ่อะค่ะ ซื้อออนไลน์ก็ไม่แพงนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เลือกแบบบางหน่อย เพราะว่าคือเราห่อเราใส่เสื้อผ้าให้เขาแล้ว แล้วเราก็ห่อตัวซ้ำเข้าไปอีกอะค่ะ ก็เลยกลัวเขาจะอึดอัด ก็เลยเลือกเป็นผ้าพลิ้วๆบางๆอะค่ะ ผืนใหญ่เลยนะคะเนี่ย ตัวนี้เลือกมาแค่หนึ่งผืนมาลองใช้ดูก่อนนะคะ แล้วก็มีแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ผืนไม่กี่บาทนะคะ ผืนไม่ถึงร้อยค่ะ ทั้งหมด นี่ นี่ก็อีกหนึ่งผืนนะคะ ผ้าห่อตัวซื้อมาเยอะค่ะ ซื้อทั้งหมดสี่ตัว สี่ผืนนะคะ เพราะว่าช็อปเพลินไปหน่อยค่ะ ที่จริงก็ไม่จำเป็นนะ ประมาณสักสองผืนก็น่าจะพอแล้วค่ะ เห็นเป็นลายนี้นะคะ เนื้อผ้า เนื้อผ้าดีนะคะ เนื้อผ้านุ่ม ราคาไม่แพงแล้วก็เนื้อผ้านุ่มด้วยค่ะ แล้วก็ผืนสุดท้ายนะคะ เปิ้ลเลือกแบบมีเป็นหมวกด้วยนะคะ เผื่อบางทีเราไม่ได้ใส่หมวกให้ลูกนะคะ เราก็ใช้แบบนี้ได้ เป็นผ้าคลุมห่อตัวนะคะ แล้วก็เอาหัวเขาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ ผ้าห่ม ผ้าห่มเปิ้ลเลือกซื้อมาแค่ผืนเดียวตอนนี้ เพราะว่าเราสามารถใช้ผ้าอ้อมผืนใหญ่ห่มให้เขาได้นะคะ เพราะอากาศที่บ้านก็จะไม่หนาวมากค่ะ แอร์จะปรับไม่หนาวมาก นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เขาบอกว่ามันเป็นกันสะดุ้งอะค่ะ เป็นจุดๆตุ่มๆแบบนี้ค่ะ ไว้สำหรับห่มห่มให้เด็กกันเด็กสะดุ้งตอนกลางคืนค่ะ อันนี้ของ Angel นะคะ ต่อไปนะคะเป็นผ้าอ้อม ผ้าอ้อมค่ะ อันนี้ของ เอฟ โอ เอฟ นะคะ เป็นของ โรบินสัน เขาบอกว่าเป็นเนื้อ เป็นผ้าอ้อมแบมบูนะคะ ไซส์ที่เลือกก็จะเป็นไซส์สามสิบคูณสามสิบนะคะ คือเปิ้ลเลือกไซส์สามสิบคูณสามสิบหมดเลย ตัวนี้หกผืนนะคะ ผ้านุ่มเลยค่ะ ผืนใหญ่มาก ที่สามารถห่อตัวได้ด้วยนะคะเนี่ย ต่อไปเป็นผ้าอ้อมที่เปิ้ลซื้อมาไว้สำหรับเป็นกางเกง เอ่อ หมายถึงว่านุ่งแทนแพมเพิร์สในช่วงแรกๆนะคะ ก็คือซื้อแบบถูกมาหน่อย ผืนละไม่กี่บาทค่ะ เป็นผ้าอ้อมทั่วไป เป็นสาลูทั่วไปค่ะ แต่ว่าจะเป็นสามสิบคูณสามสิบเหมือนกัน เปิ้ลอาจจะซื้อใหญ่ไปเลยไง เปิ้ลไม่อยาก ไม่อยากซื้อผืนเล็กอะค่ะ เพราะว่าแม่ๆคนอื่นเขาแนะนำมาว่าซื้อสามสิบไปเลย สามสิบคูณสามสิบ มันก็จะบางๆ ตอนนี้มันดูแข็งนะคะ แต่เวลาซักแล้วมันน่าจะนุ่มกว่านี้ค่ะ สาลู อันนี้ซื้อมาโหลหนึ่งนะคะ ผ้าอ้อมทั้งหมดจะซื้อเป็นทั้งหมดหนึ่งโหลครึ่งนะคะ หนึ่งโหลแล้วก็อีกครึ่งโหลนะคะ ซื้อเท่านี้ค่ะ เพราะว่าจะเน้นน่าจะเน้นใส่เป็นแพมเพิร์สมากกว่านะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวก็เลือกมาสองผืนนะคะ ของ Angel Baby เหมือนกันนะคะ สองเป็นผืนใหญ่ไปเลยค่ะ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ผืนเล็กเราค่อยหาซื้อ นี้ก็เลือกเป็นแบบนี้ค่ะ สองผืนเลย เนื้อผ้าเขาดีอยู่นะคะ ผ้ารองฉี่เป็นเหมือนเป็นผ้าคอตตอนด้านนอกอะค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเป็นพลาสติกค่ะ กันฉี่เลอะที่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อไซส์ อันนี้คือไซส์กลางนะคะ แล้วก็ซื้อไซส์ใหญ่มาหนึ่งผืน ไซส์กลางแบบนี้สองผืนนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ ซื้อตามออนไลน์ค่ะ ตัวเนี้ย เออราคาน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาท ผืนหนึ่งค่ะ ถูกมากเลย มันสามารถซักได้ด้วยนะคะ ข้างหน้าจะเป็นเนื้อผ้าค่ะ ผ้าคอตตอน รองที่นอนได้นะคะ แบบนี้ ส่วนผืนใหญ่อะค่ะ มันจะใหญ่ ใหญ่มากเลยนะคะ ผืนใหญ่นี่ราคาประมาณ ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบค่ะ ซื้อออนไลน์เหมือนกัน ใหญ่มาก ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เป็นพลาสติกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแพมเพิร์สนะคะ แพมเพิร์สจะเป็นของ Baby Love นะคะ พอดีคุณพ่อก็แอบแอบซื้อเอาไว้ค่ะ เป็นแพ็คแบบนี้เลยนะคะ แพ็คเจ็ดสิบชิ้น ซื้อมาทั้งหมดหกแพ็คเลยค่ะ ไซส์ไซส์จะเป็นไซส์ S แบบกางเกงแล้วนะคะ อันนี้คือซื้อเผื่อไว้ล่วงหน้าเลย เนื่องจากมันลดราคาอยู่ค่ะ ก็เลยทยอยซื้อนะคะ ก็ค่อยดูกันอีกทีว่าลูกจะใส่ได้ไหมนะคะ <laughs> ต่อไปก็จะมีของแพมเพิร์สด้วยค่ะ ซื้อเผื่อไปอีกแล้วค่ะ อีกสองแพ็คนะคะ อันนี้ไซส์ M กางเกงนะคะ ห้าสิบแปด ชิ้นค่ะ นี่ซื้อเผื่อไปสองแพ็ค ราคามันถูกค่ะ เพราะเราเริ่มทยอยซื้อกันมาเรื่อยๆนะคะ เราไม่ได้มาซื้อทีเดียวนะคะ ค่ะ หลายคนอาจแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเปิ้ลถึงไม่ซื้อแพมเพิร์สที่เป็นไซส์ newborn นะคะ เนื่องจาก newborn เนี่ยเขาบอกว่าถ้าซื้อก็ซื้อแค่แพ็คเดียวก็พอนะคะ แปดสิบ กว่าชิ้นนะคะ ซึ่งมีพี่ที่ทำงานนะคะ จองซื้อไว้ให้เปิ้ลแล้วตอนตอนวันคลอดเลย เปิ้ลก็เลยไม่ซื้อก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกเราจะตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นพวกเครื่องนอนค่ะ เครื่องนอนนะคะ เริ่มด้วยหมอนเลยนะคะ หมอนนะคะจะเป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ เอ่อ เคว่ามามะนะคะ มันคือเคว่าโฟมนะคะ เป็น เอ่อ คล้ายๆ เขาบอกว่าเป็นคล้ายๆ Memory Foam แต่ไม่ใช่นะคะ สามารถซักได้ค่ะ ก็เลือก ศูนย์ถึงสิบสอง เดือนไว้เลยค่ะ มันจะเป็นแบบ พอบีบแล้วมันจะคลายตัวเองอะค่ะ แบบนี้ แล้วก็เขาเคลมมาว่าเด็กสามารถหายใจผ่านได้นะคะ เผื่อเด็กเผลอนอนคว่ำหน้าค่ะ ก็จะสามารถหายใจผ่านรูของเขาได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่นอนค่ะ นอน อันนี้ก็คุณพ่อก็ซื้อไว้นะคะ จะเป็นแบบนี้ สำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนหมอนข้างนะคะ กันลูกกลิ้งออกไปข้างนอกนะคะ จะมีหมอนหลุมด้วยน่ารักนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย จะเป็นมุ้งนะคะ นะคะ เป็นแบบนี้ แบบนี้ ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่อยู่ค่ะ หนึ่งชิ้น หมอนรองให้นมนะคะ เขาบอกว่าขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับคุณแม่ ยิ่งโดยเฉพาะคุณแม่ที่ผ่าคลอดนะคะ ซึ่งคลอดแรกๆจะอาจจะไม่มีแรงอุ้มลูกนะคะ เราก็สามารถเอาหมอนเนี่ยใส่ตรงตรงระหว่างตัวเรานะคะ แล้วก็ให้ลูกนอนข้างบนได้นะคะ นี่เปิ้ลเอาของ ดี ซี มานะคะ แต่ว่าซื้อมือสองมานะคะ ตัวนี้จากพันกว่าบาทก็จะซื้อมือสองแค่ไม่กี่ร้อยค่ะ สองสามร้อยเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวกอาบน้ำ เอ่อ เครื่องน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆนะคะ เริ่มด้วยสบู่เลยนะคะ ก็เลือกเป็นของดีนี่ออร์แกนิกค่ะ อันนี้จะเป็นได้ทั้งสระแล้วก็ทั้งอาบเลยนะคะในหนึ่งเดียว มันจะสบายกว่ามากเลยค่ะ ก็เลยซื้อมาปั๊มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะซื้อพวกเป็นถุงมาเยอะเลยค่ะ อันนี้เอามาเอามาโชว์ให้ให้ดูว่ามีตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ โลชั่นนะคะ โลชั่นของดีนี่เหมือนกันค่ะ สูตรออร์แกนิกนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะตามด้วยเป็นครีมทาก้นเด็กอะค่ะ สำหรับการผดผื่นนะคะ เปิ้ลจะไม่ใช้พวกแป้งทาให้ลูกนะคะ เปิ้ลจะใช้เป็นครีมแบบนี้มากกว่าค่ะ เป็นอันนี้เป็นของศรีจันทร์นะคะ ศรีจันทร์เบบี้ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็น oil ของจอห์นสันนะคะ อันนี้จะใส่เวลาที่เขาอาบน้ำค่ะอาจจะหยดสักหยดหรือสองหยดนะคะ ตามด้วยฟองน้ำค่ะ ซื้อของทั่วไปเลยค่ะยี่สิบกว่าบาท แล้วก็มีหวีนะคะ หวีตัวเนี้ยเขาบอกมันเป็นหวีธรรมชาตินะคะ เป็นเส้นใยจากขนขนหางม้าค่ะ เออเพื่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มันนุ่มดีนะคะ ไปลอง test ดูแล้วนะคะ ก็ซื้อมาหนึ่งคู่แบบนี้เลย แล้วก็ตอนนี้เป็นที่ทำความสะอาดน้ำมูกนะคะ ที่ดูดน้ำมูก ค่ะต่อไปก็เป็นทิชชู่เปียกนะคะสำหรับเช็ดก้นเด็กค่ะเปิ้ลก็ซื้อไว้เป็นแพ็คเลยนะคะ เป็นตัวไส้ในของมันนะคะ ตัวไส้ในของมัน สำลีก้อนนะคะ ก้อนใหญ่สำหรับเช็ดตาก็ได้นะคะ เช็ดก้นก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นสำลีแผ่นแบบนี้นะคะ สำลีแผ่นนี้ก็สามารถเช็ดใบหน้าก็ได้ค่ะ เช็ดใบหน้าลำตัวเด็กได้หมดนะคะ แล้วก็มีผ้าก๊อซค่ะ ผ้าก๊อซสำหรับเช็ดปากลูกนะคะ เราก็คือทำความสะอาดปาก ลูกได้ค่ะ แล้วก็มี cotton bud นะคะ เป็นสำลีก้านนะคะสำหรับมันมีหัวเล็กนะคะ แล้วก็หัวใหญ่ หัวใหญ่ก็สำหรับเช็ดพวกสะดือหรือว่าตามจุดต่างๆของลูกได้เลยค่ะ อันนี้เป็นหัวเล็กก็เอาไว้สำหรับแค่หูให้ลูกนะคะน้ำยาซักผ้านะคะน้ำยาซักผ้าก็เลือกของดินนี่นะคะ ซื้อมาเป็นแบบแพ็คสามอะค่ะที่เซ็นทรัลตอนนี้ลดราคาอยู่นะคะ ก็คือซื้อสาม แพ็คแพ็คสามนะคะ ก็แถมอีกสามค่ะ ก็เป็นหกในราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะ ก็จะได้หก หกถุงแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มของดินี่เหมือนกันนะคะ สังเกตว่าเราต้องเราต้องสังเกตว่าเขาจะเขียนว่า newborn นะคะ ถึงจะเป็นของแรกเกิดนะคะ บางยี่ห้อจะเป็นแค่ของเด็กของเด็กของผู้ใหญ่ไปนะคะ ก็เพื่อนไม่ไว้ใจเพื่อนพยายามหาตัวที่มันเขียนว่า newborn ถึงจะแบบเชื่อใจอะค่ะ ด้วยน้ำยาล้างขวดนมนะคะ เป็นของเพียวรีนค่ะ ตัวนี้ เออเปิ้ลเอาไปลองใช้ดูแล้วนะคะ มันก็กลิ่นแบบธรรมชาติเลยค่ะ เหมือนไม่แต่งกลิ่นเลย ก็โอเคนะคะ น้ำกลิ่นของกลิ่นของน้ำยามันไม่ติดพวกจานขวดนมอะไรของลูกเรานะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพวกแปรงล้างนะคะ แปรงล้างก็ซื้อมายกชุดใหญ่เลยค่ะ ก็จะมีทุกอย่างครบเลยนะคะ ที่ล้างขวดนม ที่ล้างหลอดนะคะข้างในก็มี ที่ล้างจุกนมนะคะ ก็มี ค่ะ แล้วก็เป็นซื้อเสริมมาอีกนะคะ เป็นที่ล้างจุกนมโดยเฉพาะเลยนะคะตัวนี้ เห็นเขาว่าตัวนี้ใช้ดีอยู่นะคะ จะลองใช้ดูก่อนนะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ของแนนนี่ค่ะ เป็นไซส์เด็กนะคะ แล้วก็มีกล่องของเขาด้วย กล่องอเนกประสงค์ค่ะ เอาไว้สำหรับใส่ ของจิปาถะต่างๆของลูกนะคะ ไม่ว่าจะออกข้างนอกหรือว่าเอาไว้ใช้ข้างในก็ได้ ชุดคลุมให้นมนะคะ ชุดคลุมให้นมอันนี้ แถมมาจากเครื่องปั๊มนมนะคะ ของ Attitude Mom นะคะ คลุมให้นมแล้วก็ตามด้วยเสื้อในให้นมนะคะ เปิ้ลเลือกของเป็นวาโก้ค่ะ ราคาไม่แพงมากนะคะ ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทค่ะ เซลล์แล้ว ตอนเซลล์มันก็ลดเหลือถึง สี่ร้อย กว่าบาทก็มีนะคะ มันสามารถเปิดให้นมแบบนี้ค่ะ ได้ แล้วก็เราสามารถใส่แล้วก็ปั๊มนมได้ด้วยนะคะ ถ้าแม่ๆคนไหนนะคะ กังวลเรื่องรอบอกนะคะ รอบอกของ หน้าอกเรานะคะ บางคนอ่ะเอ่อเต้านมเต้านมจะเล็กนะคะ แล้วก็รอบอกใหญ่เปิ้ลก็จะเสริมเปิ้ลเป็นคนประเภทนั้นนะคะ เปิ้ลเสริมด้วยตัวนี้ค่ะ มันเป็นข้อต่อ เราสามารถต่อได้หลาย ๆ อันได้เลยค่ะ ตัวนี้เปิ้ลซื้อทางออนไลน์มานะคะ ก็ตกตกตัวละไม่กี่บาทค่ะ ตัวละห้าบาทสิบบาทเองนะคะตัวนี้มาต่อได้เลย ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นซับน้ำนมนะคะอันนี้คุณแม่ก็ควรมีติดไว้นะคะ ต่อไปจะเป็น ครีมทาหัวนมแตกนะคะกันเอาไว้ก่อนค่ะเปิ้ลก็เลยซื้อของละมุนมาหนึ่งหลอดนะคะ แล้วก็พอเราหลังคลอดแล้วนะคะ ท้องจากที่ใหญ่ๆอะค่ะ มันจะมันจะไม่ยุบลงไปเลยทีเดียวนะคะ เปิ้ลก็เลยเลือกใช้เป็นตัว ตัวพยุงอะค่ะ พยุงท้องพยุงหลังไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เอาไว้ใช้นะคะผ้าอนามัยแบบห่วงนะคะ แบบนี้ซื้อสักหนึ่งแพ็คก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ผ้าอนามัยปกติแบบกลางคืนค่ะ เอาไปเผื่อด้วยนะคะ ต่อไปของคุณแม่นะคะยังไม่หมดเท่านั้น ระหว่างที่เราเลี้ยงลูกหรือว่าไปทำงานนะคะ เราก็ควรมีกระเป๋าเก็บความเย็น แบบดีๆสักรุ่นหนึ่งนะคะ นี่เป็นเรื่องของ Be Cool Kit นะคะ ตัวนี้มันเป็นใบใหญ่เลยนะคะ ใบใหญ่มากเลย มันสามารถเก็บพวกสเปกต้าเครื่องปั๊มนมใหญ่ๆได้เลยนะคะ มันจะมี ชั้นบนชั้นบนนะคะ เก็บได้เก็บของได้เยอะเลย แล้วก็เปิดออกมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเก็บพวกขวดนม น้ำนมในระหว่างวันที่เราไปปั๊มนมนอกบ้านนะคะ สามารถถอดแล้วก็เช็ดได้ค่ะ ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นพวกซิปต่างๆเนี่ยเยอะนะคะ ใส่ขวดน้ำก็ได้ตรงนี้ รุ่นนี้คุ้มคุ้มมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะต้องซื้อเพิ่มเป็นพวก เป็นพวกคูเจลอะค่ะ เป็นเอ่อไว้สำหรับใส่ลงไปในในกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะรักษาความเย็นในกระเป๋าไว้ค่ะ ก็จะซื้อตัวนี้มาสองอันนะคะ แล้วก็ซื้อแบบซองมาอีกสี่อันนะคะ ไว้สำหรับประกบหน้าหน้าหลังนั้นแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะตัวนี้ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องนึ่งขวดนมค่ะของเพียวรีนค่ะ มันทั้งนึ่ง นึ่งได้นะคะ แล้วก็อบแห้งฆ่าเชื้อได้เลยค่ะ อุ่นนมก็ได้นะคะ แล้วก็อบอาหารก็ได้ค่ะ ในหนึ่งเดียวเลยนะคะ เลือกซื้อตัวนี้มาราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทค่ะ สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นค่ะ เครื่องปั๊มนมนะคะ เครื่องปั๊มนมเป็นเรื่องของ Attitude Mom นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเอ่อมันมีสี่โหมดนะคะ แล้วก็สามารถ ดูดแบบดูดลึกนิ่งเหมือนกับเสมือนกับทารกดูดเต้าเรานะคะ แม่ๆหลายคนเขาก็แนะนำตัวนี้มานะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยค่ะ ซึ่งเอ่อมันมีมอเตอร์นะคะสองมอเตอร์นะคะ สามารถแยกกันทำงานได้เป็นสองฝั่งได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาลองดูนะคะว่ามันดีหรือเปล่านะ ค่ะแล้วเปิ้ลก็เอาไปใส่ตัวนี้มานะคะ ของ ยู ห้า นะคะ เป็น hand free ค่ะ แบบ ปั๊มนมโดยที่ไม่ต้องจับนะคะ ใส่เข้าไปในเสื้อในได้เลย เอาไว้สำหรับตอนไปทำงานหรือว่าตอนอยู่นอกบ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะคือ ตัว ถุงถุงเก็บน้ำนมนะคะ ก็เปิ้ลซื้อมาไว้หลายยี่ห้อนะคะตอนนี้เป็นมันก็มีของแถมด้วยค่ะ ของ Attitude Mom นะคะเขาแถมมาให้นะคะ เดี๋ยวค่อยลองใช้ดูนะคะว่าตัวไหนมันใช้ดีนะคะก็มีของ Sun Mom นะคะ แล้วก็มี Boosta นะคะ แล้วก็มีขวดของขวดนมของเอเวนนะคะ มันสามารถใส่ได้กับเครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom นะคะ มีสองอันนะคะ จะเลือกเป็นคอกว้างนะคะ แล้วก็เป็นขวดนมของเพียวลีน เพียวลีนตัวนี้ก็เป็นคอกว้างเหมือนกันค่ะ เพียวลีนจะราคาถูกหน่อยนะคะ แต่คุณภาพเขาก็ได้ได้กันนะคะ สามารถนึ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าองศานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยองศาค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นขนาดสี่ออนเหมือนกันค่ะ ทั้งเอเวนแล้วก็เพียวลีนนะคะสี่ออน แล้วเปิ้ลก็มีของเพียวลีนด้วยเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นของเอ่อแปดออนเลยนะคะ ค่ะ ส่วนจุกนมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาดเบอร์ M เบอร์กลางขึ้นมานะคะสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ซื้อเผื่อเลยสองขวด ก็มีจุกหลอกนะคะ เอาไว้เผื่อลูกร้องงอแงนะคะ อยากกินนมแล้วเราก็เห็นว่าเขากินเยอะแล้วเราก็ให้เป็นจุกหลอกแบบนี้แทนก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะ เป็นของที่เปิ้ลซื้อเตรียมเอาไว้สำหรับรอคลอดลูกเจ้าตัวเล็กนี่เองนะคะ น้องอั่งเปานะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย